แนะนำการใช้งานอัลตราซาวด์ Soncare รุ่น M30 นะคะ รุ่นนี้สามารถพกพาได้นะคะ เป็นแบบ Portable หน้าจอจะอยู่ที่ 15.6 นิ้ว สามารถปรับองศาหน้าจอได้นะคะ จะมีปุ่มกดแป้นพิมพ์ แล้วก็สามารถใส่หัวโพรบได้พร้อมกันทั้งหมด 3 หัวโพรบนะคะ บริเวณด้านข้างเครื่อง จะมีจุดเชื่อมต่อพอร์ต USB ทั้งหมด 3 พอร์ต และพอร์ต HDMI นะคะ สามารถต่อเข้าจอทีวีได้เลยค่ะ อันดับแรกเราจะทำการเสียบสาย power เข้าสู่เครื่องนะคะ โดยที่ตัวสายจะมีตัว marker เป็นลูกศรนะคะ ให้นำไว้ที่ด้านล่างสุด โดยเราจะเสียบ pin เข้าไปแบบตรงๆนะคะ จากนั้นเราจะทำการใส่หัวโพรบนะคะ ซึ่งก่อนที่จะใส่หัวโพรบ คุณหมอจะต้องทำการติดตั้งที่วางหัวโพรบก่อนนะคะ ซึ่งสังเกตว่าเขาจะมีด้านยาวกับด้านสั้นนะคะ ด้านยาวเนี่ยจะมีตัวที่รับกับตัวน็อตนะคะ ให้เราคล้องที่ตัวน็อตได้เลยนะคะ จากนั้นตัวที่ใส่หัวโพรบที่วางหัวโพรบก็จะรับเข้ากับโมเดลของตัวเครื่องแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะทำการใส่หัวโพรบนะคะ โดยให้ปลายหางหัวโพรบนะคะ หันเข้าทางด้านที่เราจะวางหัวโพรบ จากนั้นเราจะมีการล็อกหัวโพรบโดยการหมุนนะคะ สังเกตว่าจะมีด้านที่ปลดล็อกกับด้านล็อกนะคะ ให้หมุนไปทางด้านล็อกนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการเปิดเครื่องโดยการกดปุ่มเปิดค้างไว้นะคะ จนไฟขึ้นสีเขียว เครื่องจะทำการเปิดหน้าจอขึ้นมานะคะ จากนั้นตัวเครื่องจะทำการเปิดหน้าจอขึ้นมานะคะ เป็นการใช้งานได้เลยนะคะ อันดับแรกให้ทำการกดที่ปุ่มคำว่าโพรบนะคะ เพื่อเลือกหัวโพรบที่ต้องการก่อนนะคะ เลือกหัวโพรบที่ต้องการที่ด้านซ้ายมือนะคะ จากนั้นให้เลือกชนิดสัตว์ หากเป็นสุนัขให้เลือกน้ำหนักสัตว์ด้วยนะคะ จากนั้นให้เลือก part ที่เราต้องการ เช่น ช่องท้อง หัวใจ หรือว่าเป็นระบบการสืบพันธุ์นะคะ เมื่อเราทำการคลิกเข้ามาแล้วนะคะ คุณหมอสามารถทำการอัลตราซาวด์ได้เลยนะคะ หรือในกรณีที่คุณหมอต้องการจะพิมพ์ประวัติสัตว์นะคะ สามารถกดที่ปุ่ม Patient ได้เลยค่ะ สามารถใส่ Doppler Color ได้โดยการกดตัว C นะคะ ตัวสีจะเข้าสู่กรอบสีเขียวนะคะ สามารถใช้ลูกกลิ้งในการเลื่อนตำแหน่งกรอบสีเขียวได้เลยค่ะ และสามารถปรับขนาดความกว้างแคบของตัวกรอบสีเขียวได้โดยการคลิกหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นเขาจะขึ้นเป็น จุดประนะคะ เราสามารถใช้ลูกกลิ้งในการปรับขนาดและคลิกยืนยันที่ตัวปุ่มคลิกอีกหนึ่งครั้งนะคะ สามารถเข้าโหมด Pulse Wave โดยการกด PW นะคะ กด 1 ครั้งจากนั้นทำการหาตำแหน่งนะคะที่เราต้องการ จากนั้นกด PW อีกหนึ่งรอบเพื่อเป็นการยืนยันนะคะ สามารถเพิ่มเสียงฟังเสียงด้วยการหมุนที่ปุ่มตรงกลางสีเหลืองนะคะ เจอคำว่า volume นะคะ จากนั้นให้หมุนปุ่มด้านล่าง volume นะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยค่ะ กรณีหลุดจากตำแหน่งเดิมให้กดที่อัปเดต 1 ครั้งนะคะ จากนั้นตัวเครื่องจะให้มาร์กจุดใหม่นะคะ จากนั้นให้กดอัปเดตอีก 1 ครั้งค่ะ ตัวเครื่องจะทำการวัด PW ใหม่ให้กับเราทันทีค่ะ ในการใช้ M Mode กดที่ปุ่มตัว M จากนั้นหาตำแหน่งที่ต้องการ เมื่อได้ตำแหน่งแล้วให้กดที่ปุ่มตัว M อีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันค่ะ ตัวเครื่องจะทำการวัด M Mode ให้กับเราทันทีค่ะ ด้านล่างจะมีปุ่ม Save 1 เป็นการเซฟภาพ และ Save 2 เป็นการบันทึกวิดีโอ เป็นเวลา 12 วินาทีค่ะ ด้านขวามือจะมีปุ่ม Depth สำหรับการดูความลึกของภาพจากหัวโผล่ค่ะ และจะมีปุ่มโฟกัสสำหรับโฟกัสจุดที่ต้องการค่ะ ในกรณีที่จะคลิกเลือกภาพหรือวิดีโอที่เซฟไว้นะคะ แต่ตัวเมาส์หายไปให้พี่หมอกดที่คำว่า cursor นะคะ ตัวเมาส์จะปรากฏขึ้นมาที่หน้าจออีกครั้งค่ะ การวัดขนาดหรือคำนวณนะคะ จะมีการวัด 2 แบบคือแบบ measure คือการใช้สูตรในการวัดนะคะ กดที่ตัวปุ่ม measure และทำการวัดได้เลยค่ะ เลือกตัวสูตรที่เราต้องการด้านซ้ายมือได้เลยค่ะ จะมีภาพขยายให้ที่ด้านล่างซ้ายมือนะคะ ในกรณีที่เราอาจจะไม่เห็นเส้นแบ่งชัดเจนนะคะ ตัว measure การคำนวณต่างๆนะคะ จะขึ้นอยู่กับ part ที่เราเลือกตั้งแต่แรกนะคะ ในกรณีที่เราเลือก abdomen เมื่อเรากด measure แล้วก็จะเป็นของ abdomen เมื่อเรากดที่ reproduction นะคะ measure ของเขาก็จะเป็นการวัดการตั้งครรภ์นะคะ หรือวัดตัวลูกของตัวสัตว์นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างการตั้งครรภ์ที่เมื่อคุณหมอวัดขึ้นมาแล้วนะคะ เขาจะขึ้นคำว่า GA นะคะ แปลว่าอายุครรภ์นะคะ และ EDD คือวันที่คลอดนะคะ และแบบที่ 2 เป็นแบบ caliper ค่ะ caliper จะเป็นการวัดที่จะไม่ใช้สูตรนะคะ จะเป็นการวัดแบบธรรมดา และไม่เจาะจงกับตัวอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งค่ะ ถัดไปเป็นการ label นะคะ พี่หมอสามารถพิมพ์ที่แป้นพิมพ์ได้เลยนะคะ จะมีตัว Library หรือว่าคลังคำศัพท์นะคะ อยู่ด้านซ้ายมือ แต่หากพี่หมอไม่ใช้หรือว่าไม่อยากหานะคะ ก็สามารถพิมพ์ใหม่ได้เลยค่ะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วให้คลิกหนึ่งครั้งเพื่อยืนยันตำแหน่งค่ะ และคุณหมอสามารถกดที่ปุ่มเคลียร์เพื่อทำการ undo ได้อีกด้วยค่ะ